เราจะพ่นสีจริงกันครับวันนี้เทาแลมโบ ถ้าทำสีรถตู้อยู่ประมาณ 30,000นะแค่สีอะฮาร์ด 5,000 แล้วอะผสมมาละ5 ลิตรอันนี้นี่อันนี้ hard นะนี่หัวทินเนอร์คนเป็นกาแฟเลยไง มีกองด้วย คนสามรอบนะพี่หวานเจี๊ยบ ผมยังคง ก็สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยพี่ๆ ก็วันนี้ครับ ว่างจากงานละครอีกแล้วนะก็ กลับมาอยู่กับรถตู้สายชิว ISUZU BUDDY เช่นเคยนะแต่ว่าไม่ใช่รถของผมนะพี่นะเป็นรถของคุณลุงที่เอามาทำสีไว้นะก็วันนี้ได้ฤกษ์นะครับ เราจะพ่นสีจริงกันครับวันนี้เทาแลมโบ ผมก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว พวก สีจริง สีอะไรต่างๆนะผมไปซื้อมาหมดแล้วพวกทินเนอร์นะ ก็นัดกับ คุณลุงไว้แล้วแล้วก็มีช่างสีเมื่อช่างสีก็เป็น ญาติลุงจิ้มเขาเนาะ เขาจะทำอู่สีกันหมดเลยครอบครัวนี้ ก็ถือว่าไว้ใจได้ สีที่ใช้วันนี้เป็นของนิปปอนนะครับ กระป๋องละเกือบพันพี่ๆโอ้โห รถของผมใช้กระป๋องละ400-500เอง ก็มันมีเกรดสีนะมี ของมันมีหลายราคาว่างั้นเถอะอยู่ที่ เราจะเลือกใช้แล้วกัน แต่ผมก็ทำแบบธรรมดาธรรมดาเนาะก็ใช้ประมาณ400-500ต่อกระป๋องรถตู้นี่ก็ใช้อยู่ประมาณ5กระป๋องนะคุณลุงคันนี้ก็ค่าสีค่าทินเนอร์ก็ประมาณ 5-6 พันแล้ว ประมาณนี้เนาะ โอ้ยังไม่รวมค่าของอื่นนะนี่แค่ค่าสีเฉยๆนะชุดสีนะ ก็ถือว่ากระป๋องละ800-900ถือว่าราคาถือว่าโอ้โหสุดยอดแล้วนะ แพงกว่านี้มีไหมมีพี่โอ้โหแพงกว่านี้เป็นพัน 2,000ก็มี เพราะว่ามันมีเกรดสีเนาะมีหลากหลายราคาว่างั้นเถอะก็จะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันต่างกันไงอย่าง กระป๋องละ300มันจะไปสู้กระป๋องละพันได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า บางคนเขาพ่นกระป๋องละ300ไป6 เดือนสีขาวเหลืองละอะไรอย่างเงี้ยเนาะความทนความสู้แดด ความนู่นความนี่มันอาจจะไม่เท่าสีที่มันแพงกว่าว่างั้นเถอะยกตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆเนาะอาจจะเหลืองง่ายอยู่ไม่ทน แบบโดนเฉี่ยวมาเงี้ย อาจจะสีแตกไปเลย ถ้ากระป๋องไม่แพงอาจจะแบบ ขัดแล้วก็หายไม่ต้องทำสีใหม่ขัดยาว อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูหน้างานของจริงเนาะก็อาจจะเป็นความรู้นะไม่มากก็น้อยเลยพ่นสีจริงเนาะไปดูเทคนิคกันได้นะครับแต่ว่าตัวผมเองก็ยังไม่เคยพ่นเองนะ แต่ว่าผมมาคลุกคลีอยู่ในการทำสีปะผุรถยนต์มานานมาก อยู่กับพวกคุณลุง คุณนานาเนี่ยแหละ กินเหล้าด้วยกันอะไรด้วยกันแล้วได้ความรู้มาเยอะ แล้วผมก็เป็นคนซื้อของเองด้วยนะผมวิ่งซื้อของให้ลุงเขานะ พวก อะไรต่างๆผมเข้าสีสยามเองหมดนะเวลาประกอบลงประกอบรถเนาะ ก็ช่วยลุงประกอบอะไรประกอบแต่ว่างานโป๊งานปะผุ งานพ่นสีเนี่ยมันก็ ต้องหัดนะต้องฝึกนะไม่ใช่ใครจะทำได้นะพี่นะมันต้องมีแบบฝีมือนะ พวกเนี้ย ถ้าไปอยู่อุปการนะ ลุงเคาะปะผุทำสีเนี่ยวันละ1,000 1,200มีอยู่แล้วนะพวกช่างเนาะ โอเค ถ้า ช่าง โนเนมก็มีอยู่แล้ว800 400-500ไม่มีหรอก โอเคประมาณนี้อย่าไปดูเทคนิคการพ่นสีกันไป
Okay.
อยู่กับ ISUZU BUDDY นะครับแล้วเนาะตอนนี้นะ ก็คันนี้ที่ว่าจะทำสีนะครับพ่นสีจริง พ่นเป็นเทาแรมโบนะคันนี้นะ มาสายไปหน่อยนะนัดตั้งแต่ 8-9 โมงแล้ว แม่ง 11 โมงไปแล้วเขาพ่นไปข้างแล้วนะ โอเค ก็ในการพ่นก็จะมีปั๊มลมนี่โหตัวโคตรใหญ่กี่ลิตรวะเนี่ย นี่ของลุงจิ้มนะ โอเค ก็ซื้อครั้งเดียวใช้ยาวๆลูกเบลอเลย นี่ อันนี้เราใช้เป็นถังออกซิเจนนะ นี่เจ้าของงาน นี่นะถังออกซิเจนนะ เติมทีเติม150 บาทนะ แบบนี้ก็ดีแบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไง เรามาทำอยู่ข้างๆไม่ต้องเสียบไฟ วางงั้นเลย เริ่มพ่นไปข้างแล้วไปดูกัน นี่นะอีก พ่นสีไล่ประกอบแล้วเผื่อใครอยากจะมาทำนะพี่ลองทักเข้ามาได้นะ โอ้นี่สีกระป๋องเกือบพันพี่ ไอ้นิปปอนนะนิปปอนเนี่ย ผมไป ซื้อสีกับลุงมานะกระป๋องเกือบพันอย่างนี้800-900ถือว่าโอเคแล้ว ของผมใช้400-500เอง อันนี้สีแม่งโคตรเหนียวอ่ะผมลองขูดอยู่แล้วนั้น นี่ อันนี้ ลองพ่นเล่นๆเนาะ นี่ สีแม่งโคตรเหนียว โคตรเฟี้ยวเลยนี่ เอานะปิดกระดาษแค่นี้อ่ะนึกว่าปิดกระจกไปด้วย นี่คือช่างสีของเรา อันนี้เป็นหลานรักของลุงนะ อ๋อระดับมือโปร เดี๋ยวพ่นเสร็จ แล้วก็พ่นภายในอีกสักหน่อยนะแล้วเดี๋ยวประกอบนะ น่าจะประมาณอีกเดือนหนึ่งได้ออกแล้วคันเนี้ย แล้วพี่ๆจะปะผุทำสี เก็บแผล อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะทำได้หมดนะลองทักมานะอยู่ช่างเซานะพี่นะ ราคากันเอง ค่าเหล้าแพงกว่า ก็ ถ้าทำสีรถตู้อยู่ประมาณ 30,000 นะพี่ ถ้าผุถ้าเผลออะไรก็ ต้องบวกเพิ่มไป ก็ลอง ประกอบการตัดสินใจนะลองไปถามอู่แถวบ้านก็หน่อยก็ได้นี่ ถ้าใครติดตามนะโอ้โหรถคันนี้แม่ง งานสร้างเลยอะ ผุมาแบบเยอะมากนะอันนี้เก็บหมดเลย ดูไปดูข้างหน้ามั่ง ก็ คันนี้ซื้อสีมา5 ลิตรเนาะพี่พวกสี แล้วก็ hard เนาะ โอ้ยแม่ง แค่สีอะ hard 5,000แล้วอะ แล้วก็มีพวก น้ำยา เช็ดคงเช็ดคราบนู่นนี่นั่นโอ้โห 7,000อยู่ป่ะไม่รู้ แต่กระป๋องถูกๆก็มีนะ300-400-500ก็มีผมก็ใช้ประมาณ400ก็ที่ขับทุกวันเนี่ยเนาะไอ้ขาวน้ำเงินของผมอะ ก็ทำแบบ ราคาแบบสบายกระเป๋าหน่อย แต่เนี้ยสีมีเกรดนะ นิปปอนเนาะนิปปอน โอเคประมาณนี้ ก็พ่นได้2ด้านแล้วนะ รถตู้ใช้อยู่ประมาณ5กระป๋อง5 ลิตร ถ้ารถเก๋งอะ3กระป๋องอะช่างต๊อก ประมาณ3กระป๋อง ก็ลองคำนวณเนาะเกรดสงเกรดสี มีตั้งแต่300ทนหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าพ่นสีขาว6 เดือนอาจจะเหลืองก็ได้ใครจะรู้ ก็ถ้ามียี่ห้อมีเกรดก็น่าจะอุ่นใจกว่าเปล่าวะเพิ่มอีกไม่กี่ร้อย โอเค ประมาณนี้นี่ช่างมืออาชีพ40 ปีผ่าน ลุงก็ทำอู่ประกันมาทำอะไรมา40 ปีเหมือนกันนะ มาทำเองมารับงานเองเนาะ ใกล้ละใกล้เต็มละ นี่ เทาดุดุเหลือข้างบนนะเดี๋ยวข้างบน ลุงก็น่าจะไปเก็บ สุดท้ายเลยพ่นรอบก่อน พ่นรอบให้เต็มก่อน พอข้างบน ขาดเหลือยังไงมันก็ดูไม่น่าเกลียดละใครจะขึ้นไปมองวะเอาแบบข้างๆให้เต็มหมดก่อนนะ แล้วปิดกระดาษปิดลงปิดล้อนะ นี่ครับมาดูการผสมสีนี่ผสมมาละ5 ลิตรตรงนี้ นิปปอนนิปปอน อันนี้เป็นกานะมืออาชีพอันนี้กาเท่าไหร่ครับช่างต๊อก ราคา
ไม่มีราคา
ไม่มีราคาแพงไหม
ก็แต่ก่อน3,500
3,500นะ
เดี๋ยวนี้มันของถูกเยอะแล้ว
ของถูกเยอะแล้วไอ้200-300นี่พ่นดีเท่าหลักพันป่ะ
มีอยู่ที่คน
อ๋ออยู่ที่คนนะ เห็นมันมีไอ้กาเงี้ยในเน็ตเต็มเลยราคา200-300นะพี่นะ
มี ใช้ได้ใช้ได้
แต่ไม่รู้การพ่นการกระจายมันเป็นยังไงนะ ของมันถูกไม่มียี่ห้อของจีนเยอะนะ
อืม
นี่ ช่างมืออาชีพนี่ รถตัวใช้ สีเยอะหน่อยนะประมาณ5 ลิตร5กระป๋องประมาณเถอะ ไอ้รถเก๋งก็ประมาณ3กระป๋องนะเพราะว่าคันมันเล็กกว่า นี่ อันนี้ก็ซื้อมา คู่กันนะเอาไว้เช็ดคราบนะพี่นะก่อนที่จะพ่นนี่เราต้องเช็ด มันต้องการความสะอาดเนาะเราต้องเช็ด พวก ไขมันนะโดนเหงื่อพวกคราบน้ำมันเครื่องเนี้ยเช็ดให้มัน สะอาดให้หมดเนาะสีได้แบบเกาะดีว่างั้นเถอะ ไง หลักการเยอะด้วยไงพวกผม เทาแลมโบ ไปนี่แบบเลือกแคตตาล็อกสีได้เลยนะจะเอาแบบโทนไหนนะพี่นะเข้มไป สว่างไป ตอนแรกว่าจะเอามา4กระป๋องนะ5กระป๋องนี่ว่ากันพลาด นี่อันนี้ hard นะ ของนิปปอนอีกเช่นกันนี่ นี่หัวทินเนอร์ เป็นไงสูตรรูเตี๋ยว คนเป็นกาแฟเลย
สีเดียวกัน
สีเดียวกัน อันนี้กะ เพราะว่าพ่อผมก็พ่นแทบทุกวันน่ะ กะแบบมืออาชีพแล้วไม่ต้องตวง นี่
ใช้ไม้วัดใช้ไม้วัด
ใช้ไม้วัดนะ1ฝาพอบอก2ฝา ขอ2ฝาพอ
เหล้านะ
เล่านะ เฮ้ยโอ้ดูมีกองด้วยมีกองด้วย มันจะมีอะไรอ่ะสิ่งสกปรกอะฮะ
ใช่
ไง มีกองด้วย โอเค นี่ อันนี้เป็นสีระบบแห้งช้านะพี่ๆมัน ง่ายดีไวดี ซ่อมง่ายด้วยลุงจิ้มบอก พ่นแล้วประมาณ2 ชั่วโมงก็แห้งแล้วมั้ง แป๊บเดียว แล้วเราไม่ต้องแห้งช้าแล้วไม่ต้องไปซื้อแลกเกอร์เพิ่มเลยนะ เดี๋ยวมันจะพ่นไปมันเงาของมันเอง เทาแลมโบนะ ดูการเดินกา ไง ไม่มีเยิ้มไม่มีเยิ้ม พ่นสัก3 รอบนะพี่ หวานเจี๊ยบ สียังฟง เอาเรื่อง มิด นี่ครับเราก็มาถึงด้านหลังแล้วนะพี่ๆนะบานสุดท้ายนี่ ก็มาเช็ดน้ำยา ทำความสะอาดกันหน่อยนี่ เช็ดคราบมัน คราบเหงื่อคราบไคลนะคราบเค็ม คราบน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะ เช็ดออกให้หมดเนาะ คล้ายๆแบบเป็นแอลกอฮอล์เหมือนกันนะน้ำยาสลายคราบนะใช่ไหมนะ เย็นๆ เช็ดให้ทั่วนะก่อนพ่นนะพี่นี่พ่นรองพื้นไว้ละอันนี้ สีขาวสีขาว ทำครบจบทุกขั้นตอน ไม่มีข้ามนะใช้ของดีด้วย เกรดนี่คัดมาแล้วใช่ไหมนะสีด้วยนะของ ส่งตรงจากไหนเยอรมัน เยอรมัน เยอรมนี ดูนะโชว์เช็ดชู่หน่อยดำขนาดไหนโอ้สกปรกนะนี่ เช็ดเอาคราบฝงคราบฝุ่นออก ช่างมืออาชีพ มืออาชีพนะ บอกเอ้ยพ่นจริงสีจริงแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันร้านนักร้อง ให้รางวัลกับตัวเองหน่อยนะ เดี๋ยวรถคันนี้เสร็จนะบอกให้รางวัลกับตัวเองหน่อย โอเค งานดำเนินไป 80% นะคันนี้นะเดี๋ยวเหลือทำภายในนะพ่นภายใน ตรงเช็ดต้องล้างอีกเนาะเนี่ยขูดคราบยางออก ปั่นสนิมนิดหน่อยแล้วก็พ่นเลยเนาะ ลุงก็จะ กุด้านในทำเตียงทำเติงทำตู้เนาะไปติดองค์ติดแอร์ เขาน่าจะใช้เป็นแอร์แคมปิ้งแหละ LDC เนาะ
โอ้นี่อะไรวะ
แล้วก็ เดี๋ยวกระจกนะเดี๋ยวผมจะแปลงนะเป็นกระจกบานเดียวเนาะแต่ว่าใช้ของเดิมนี่แหละที่เรามีเนี่ยเนาะ แต่ว่าแบบทำให้น้ำไม่เข้านะ ผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะมัน ยางเยิงมันนี่หมดละเสื่อมหมดละเสื่อมสภาพหมดละฝนตกหนักน้ำซึมนะพี่ แฉะหมด ผมก็จะไปไล่ซื้อของนะเดี๋ยว จะเปลี่ยนยางหมดทั้งคันเลยยางขอบกระจก หลังขอบกระจกหน้าพวกกระจกต่างๆนะเปลี่ยนหมด แต่ กระจกด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะซีลปิดไปเลยยิงกาวไป เหมือนตู้ปลานะพี่ๆน้ำไม่เข้าแน่นอน ไปถามมา ทำกระจกบานละ 6,000 นะก็เลยบอกเดี๋ยวทำเองดีกว่า ช่างสองช่างนะเช็ดคราบหน่อย นี่ เอาเรื่อง
ว้าว
นี่ครับบานสุดท้ายนะด้านหลังนะเสร็จหมดแล้วรอบคันแป๊บเดียว สีแห้งช้า เอาเรื่อง ก็พ่นใกล้เสร็จแล้วครับด้านสุดท้ายเนาะสำหรับ ISUZU BUDDY นะครับรถตู้สายชิลนะครับคันนี้เลือกเป็นเทาแลมโบ เป็นสีระบบแห้งช้านะครับ 2K เนาะ พ่นง่ายซ่อมง่าย พ่นประมาณ2รอบครึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันเยิ้มเกินไปนะ ประมาณนี้ ราคาสีก็มีตั้งแต่300ขึ้นไปนะ จนถึงโอ้โหพันกว่า 2,000 น่ะ แต่ว่า แล้วแต่เงินในกระเป๋าเราดีกว่า สำหรับคันนี้ใช้เป็นนิปปอนนะครับ ก็ราคาอยู่ที่กระป๋องละ800 ถึง 900เนาะ รถตู้ใช้ประมาณ5กระป๋อง รถเก๋งประมาณ3กระป๋องประมาณนี้ ก็สำหรับรถเรโทรคลาสสิกแบบนี้นะ rate ประมาณ1,000ถือว่าโอเคละถ้าแพงกว่านี้ก็จะเป็นพวกเบนซ์ BM รถหรูๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้น
Okay.
อ้าวเรียบร้อยครับพี่ๆ ครึ่งวันนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะงานไว นี่ช่างมืออาชีพ ช่างสีโอ้พกโซดามาด้วยไงนี่ แย่งให้ตังค์แล้วนี่ทำ พ่นสีเสร็จนะต้องมาล้างของนะพี่ดูนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งคารู ทำความสะอาดกา โอเค นี่พาดูรอบๆพี่ๆ เทาแลมโบนะเหลือด้านบนนะเดี๋ยวจะเก็บที่หลัง เงาวับ ใกล้จบเต็มทีนะเดี๋ยวไล่ประกอบ ใส่กระจก โอเค สีมียี่ห้อเลยนะนี่นะ นิปปอน ก็ใครสนใจปะผุนะครับทำสีนะเป็นจงเป็นจุดทำหมดนะลุงแกทำหมดลองติดต่อมาได้นะใครอยู่ แถวแถวฉะเชิงเทราเนาะ รถกงรถเก๋งทำหมดนะพี่นะ ทำอู่ทำรถเก่าก็หายากแล้ว เพื่อ สนใจนะลองเข้ามาตีราคาเล่นๆได้นะ ถูกใจค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ โอเค เฟี้ยวฟ้าว ครึ่งวันนะเที่ยงพอดี กินข้าวเสร็จงานนี่ จิบน้ำชาแล้วตอนเที่ยง โอ้โห4 โมงเมาพอดีกลับบ้าน แล้วเมียถามว่าหน้าแดงไปทำอะไรมาบอกว่าอะไรนะ เอ้ยทำงานตากแดดด้วยเรา <laughs> แหม เขานึกว่าพ่อผมโอ้ยเมียนึกว่าโอ้ขยันด้วยนะทำงานตากแดด <laughs> กินเหล้านะ โอเคประมาณนี้นะพี่นะก็มาถ่ายให้ดูนะวันนี้พ่นสีจริงแล้ว ก็งานสร้างนะก็7 เดือนผ่านละรถมันก็มีผุเนาะช้าตรงผุนี่แหละปะผุ รวมๆว่าโอเค เทาแลมโบนะก็ โทนมาทางแบบ เข้มนิดนึงแล้วแต่ชอบนะเจ้าของเขาอยากจะได้แบบนี้นะลุงเขาเลือกมา อ่อนมันก็จะไม่ค่อยสวยปะไม่รู้แล้วแต่คนชอบนะ โอเค ก็ชุดสีนี่ก็แค่สีอย่างเดียวก็ 5,000นะเกือบ 5,000 ถูกกว่านี้ก็มี TOA กระป๋องละ300นะใช่ไหมฮะถูกสุดนะ
เขาไม่ใช้กันสีเกรดมันต่ำ
มันก็จะถูกไปว่างั้นเถอะ แล้วแต่งบแล้วแต่งบ
งบต่ำได้ใช้ได้
ถ้าจะทำแบบถูกๆนะมองเล่นๆนะ ได้อยู่ พ่นสีขาว6 เดือนอาจจะเหลืองก็ได้อย่างที่ว่าเนาะมันถูกไปอ่ะ
พอใช้พื้นธรรมดาเหลืองแน่นอนบอก
เหลืองแน่นอนนะ
ถ้าแห้งช้าไม่เหลือง
เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวพ่นไป6 เดือนทำไมลุง
ก็เหลือง
ขาวเหลืองไปแล้ว
ใช้พื้นอะไรล่ะ
โอเคก็ของมันมีหลายเกรดนะพี่นะ
ใช่ เงินถึงมันก็ work อ่ะ
เอาดีเอาดี
ของแพงต้องมีแน่
ก็เราก็ทำตามไอ้นี่แหละตามงบประมาณเนาะ
ใช่
ถูกกว่านี้ก็ทำได้นะแล้วก็ลดสเปคลง ช่างก็ต้อง มีค่าจ้างมีกำไรบ้างอะเนาะอย่างนี้ค่าของก็15,000อยู่หรือเปล่า ค่าหลงค่าเหล็กค่าสีโป๊ค่า โอ้ค่าแก๊สค่าลมค่าอะไรโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่นะ แล้วก็ค่าสีจริงอีกอะไรอีกโอ้ย15,000ตีๆกันแล้วนะ
อยู่ครับ
ไม่น่าอยู่อีก มีรายละเอียดมันเยอะนะพี่ใครสนใจ
ทำรถ
ทักมาสอบถามหน่อยลุงเข้ามาตีราคาเลยบอกราคาได้เลย แล้วจะทำไม่ทำว่าอีกทีเนาะ ถามกันมาเยอะถามกันเล่นๆ <laughs> โอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้เป็นประโยชน์ใครนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะก็อย่าลืมทำบุญครับแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันโอเคไปก่อน ต้องจิบน้ำชาแล้ววันนี้ไปก่อน
โอเคนี่เอาเฮ้ย
เอาเรื่อง